สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันกลางสัปดาห์นะครับพุธที่ 15 มกราคม 2568 นะครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกมีให้เล่นให้ได้ติดตามรับชมได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันคู่นี้จะเล่นกัน 2:30 นะครับเหมือนเดิมนะครับ @eak99 คอบอลแฟนบอลใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ @eak99 ตามหน้าจอนี้เลยนะฮะฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลุยศึกฟุตบอล FA คัพมาด้วยกันทั้งคู่ นิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านชนะบอมลี่3-1ส่วนวูฟแฮมตันก็บุกไปชนะบริสตอลซิตี้2-1คู่นี้เจอกันที่โมลินิวกาวนะครับเกมแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของคู่นี้นัดที่ 4 ของฤดูกาลนิวคาสเซิลบุกไปชนะวูฟแฮมตัน2-1สถานการณ์ในเรื่องอันดับตารางคะแนนนิวคาสเซิลเนี่ยเกาะกลุ่มในโซนบนช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับชนะติดต่อกันมาหลายเกมละส่วนวูฟแฮมตัน ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนโค้ชนะก็อยู่ในโซนลุ้นหนีตายนะครับมีอยู่16แต้มนะครับนะก็เช็คดูแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นเข้ามาเช็คดูแล้ววันนี้เนี่ยทั้ง2ทีมมีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเล่นงานอยู่พอสมควรรวมกันเนี่ยเกือบ20ตัวนะครับนิวคาสเซิลเจ้าถิ่นจะมารัสเซลเอมิลคาร์คาลัมบิลสันนิกโป๊ปแล้วก็ฮาวิบานเจ็บส่วนตัวที่รอเช็คสภาพความฟิตก็จะมีทางด้านศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักสเวนบอตมันแล้วก็โจวิลร็อกทีมเยือนมีปัญหาเหมือนกันนะครับมอสเกล่าบูบากาตาโอเล่นะเอนโซกอนซาเลสคาลาซิสแล้วก็รวมไปถึงโตติโกเมสแนวรับตัวสำคัญเจ็บหมดส่วนเครกดอสันแบ็กอย่างเนลสันเซเมโดแล้วก็มิดฟิลด์อย่างมาริโอเลมิน่ารอเช็คฟิตแต่ตัวอื่นก็พร้อมที่จะลุยก็เชื่อว่านักเตะที่รอเช็คฟิตบางรายก็คงจะพร้อมเต็มที่มาดูนิวคาสเซิลก่อนครับประตูใช้ดูบราฟกาแนวรับ2ฝั่งลิฟลาเมนโตกับลูอิสฮอลคู่เซนเตอร์แดนเบิร์นกับไฟเบนแชร์ยืนพื้นเลยนะครับส่วนตรงกลางอัดมาแน่นเลยก็ถือว่าเป็นชุดเก่งเลยนะครับบูโน่กิมไลส์เจลลิงตันแล้วก็โตนาลีเกมรุกอิซักได้ลงแน่นอนนะฮะเล่นกับกอร์ดอนแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่ถือว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเก่งของเอ็ดดี้ฮาวเลยนะครับทีมเยือนหน้าเป้าใช้ทางด้าน ดอร์เกนสแตนลาเซนมาเทอุสคุนย่ากลับมาช่วยทีมได้นะครับจะเล่นร่วมกับกวางฮีชานส่วนมิดฟิลด์มีอังเดรรวมไปถึงชาวโกเมสริม2ฝั่งเนี่ยก็เซเมโดน่าจะเช็คฟิตผ่านนะครับเล่นกับเอ็ดโนลี่ส่วนเกมรับก็จะใช้ซานติโกบูเอโนนะแมตต์โดตี้แล้วก็เครกดอสันประตูเป็นโชเซซานะครับ คู่นี้ผมเลือกไม่ยากครับผมชอบนิวคาสเซิลนะฮะอย่างที่บอกไปฟอร์มดีมากๆนะครับช่วงหลังก็ชนะติดต่อกันมาหลายๆเกมแล้วก็ที่สำคัญแต้มของนิวคาสเซิลเนี่ยเกาะกลุ่มในโซนบนผม มองในเรื่องของเป้าหมายของนิวคาสเซิลเนี่ยคงจะลุ้นติด top four ไว้ก่อน ลุ้นแชมป์เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลยากแล้วก็ทีมที่อยู่เหนือทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยทั้งเชลซีทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็อาร์เซนอลก็ยังฟอร์มยังไม่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายอันดับแรกของนิวคาสเซิลก็คือการลุ้นพื้นที่ top four แล้ววันนี้เล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คกับฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีไม่น่าพลาดนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะชนะวูฟแฮมตันได้แบบสบายๆ 2 ลูกน่าจะยิงถึงนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่เอกของกลางสัปดาห์นี้คือลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอาร์เซนอลเพิ่งตกรอบแพ้แมนยูในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพมาส่วนสเปอร์เนี่ยก็เข้ารอบด้วยการเล่นในช่วง extra time นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลดีพอที่จะเอาชนะทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้นะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีวันนี้น่าจะผ่านสเปอร์ได้ผมว่าลูกหนึ่งมีแน่ๆให้เป็นลุ้นลูกที่2นะครับ2คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันพุธเนี่ย2ทีมเจ้าบ้านเลยนะครับเอกมาขาวชอบไปที่นิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ